แว่น Wiley X นะครับ รุ่น Valor นะครับ หรือว่าบางคนเรียกว่า Valor นะ Valor Valor ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกเลย เป็นแว่นไซส์กลางนะครับ ในซีรีส์ของ Wiley X ที่เป็น half jacket ก็คือหุ้มประมาณครึ่งเดียวนะครับ ของเฟรมด้านบน ตัวนี้เป็นสี matte tan นะครับ สีแทนด้าน ตัวนี้จะมีสีดำด้วยนะ กรอบดำนะ แต่ผมเลือกเป็นกรอบสีแทน เพราะว่าผมเคยมี Wiley X Cent นะครับ ซึ่งเป็นไซส์เล็กกว่านี้ แต่มันหายนะครับ ก็เลยซื้อ Valor หรือ Valor ตัวนี้มา เป็นไซส์กลางสำหรับคนหน้าขนาดกลางถึงใหญ่ นะครับ คนหน้าเล็กก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกใหญ่ไป จะเป็นรุ่น Cent น่าจะเหมาะกว่า ใหญ่กว่ารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Guard Guard เอ แอล ที Alternate นะครับ ก็จะใหญ่ สำหรับคนที่หน้าผากกว้าง หน้ากว้าง หน้าใหญ่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ Eye Safe ด้วย แล้วก็ผมซื้อมาในราคา สองพัน ปลายปลาย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ จาก Shopee แล้วก็มันจะเป็นชุด สาม เลนส์ สอง เลนส์ แล้วก็ หนึ่ง เลนส์ ผมสั่งมาเป็นชุด สาม เลนส์ ก็คือจะมีเลนส์สี Smoke Gray นะครับ กรองแสง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี Light Rust สีออกส้มๆอำพันนะครับ จะเป็น กรองแสง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่านได้ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี clear ก็คือใส เลนส์ใสก็จะกรองแสงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การใช้งานของเราแล้วว่าเราจะเอาไปใช้งานลักษณะไหน ถ้าออกแดดก็ Smoke Gray น่าจะเหมาะสุดนะครับ เพราะว่าใช้งานแล้วมันต้องบล็อกแสงนะครับ ขับรถอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงโพล้เพล้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเลนส์ Light Rust ได้นะครับ หรือออกแดดไม่จัดมาก พวกนี้ก็เป็น Light Rust ได้ ถ้ายิงปืนในที่ร่มหรือว่าใช้งานป้องกันสะเก็ดทำงานช่างอะไรพวกนี้ แต่ต้องการ save ตาจากการมีสะเก็ดหรือฝุ่นกระเด็นนะครับ ทำงานไม้งานปูนงานเหล็กพวกนี้นะครับ ก็ใช้เป็น clear ได้นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับสะเก็ด กับราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ กับลูกตาเราที่ถ้าผ่าตัดเป็นล้านนะ เราไม่รู้ใช้งานได้ดีหรือกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมไหม ก็สำหรับใครที่มองหาแว่นราคาไม่โหดร้ายมากนะครับ เออ ก็แล้วเป็น Military Standard ด้วยนะ แซด แปดสิบเจ็ด plus นะครับ ก็ test แล้วนะครับ เป็นแบรนด์อเมริกันผลิตในไต้หวันนะครับ ราคาไม่โหด เหมาะกับคนหน้าขนาดกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ หน้าเล็กก็ได้นะ ใส่แล้วมันก็จะดูแบบเฉียวๆ สปอร์ตสปอร์ตนิดๆนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับหน้าทุกคน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมาะกับหน้าผมไหม แต่ผมชอบรุ่นนี้แล้วผมเคยใช้รุ่น Cent ซึ่งเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ เลนส์นะครับ ใช้ด้วยกันกับ Cent ได้ด้วยนะ แม้ว่ามันจะมี gap ตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่ไม่สนิทมากนะครับ แต่ว่าก็ใส่ได้นะ แล้วผมมีอะไหล่เลนส์รุ่น Cent เยอะมากนะครับ ก็เลยเอาเลนส์ Cent มาใส่ แต่ในเซ็ตมันก็ให้มา อื้อซ่าแล้ว สาม ชุดเลยนะครับนะครับ แล้วก็มีเลนส์ของ Cent มาอีก สามสี่ ชุดที่ผมมีก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชม บ๊ายบายครับ